เหรอ ผีผู้ไถ คือป้าหายาเกี่ยวข่าวผู้เดียวไว้ตุงนาง
มันก็ย่างหว่าก็มันก็ย่าง
มึงไปขี่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่น้องเอ้ยเจดำหนนะเหตุคัดผ่าคัดพ้นอีอันนี้ บ้านเมืองหมู่พานลงประตากผ่อนขาวมันเพราะว่าเกี่ยวขาวตาก ให้ผ่อนขาวตากพ้น สำบายดีพี่ป้านาอาทั้งเมืองไทยเมืองลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ๋าหลักอลูกเขาลงมานำพี่น้องดู เซยอีกได้นั่งกระตารถ ลงมาจากบ้านหลังสีเขียวผู้ไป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 เกี่ยว ขี่แบะ เห็ดคัดผ้าคัดพ้นอีอันนี้ แม่มตีผ้าเกี่ยวเข่าให้พรเข่าตักพ้นนะเช่าแม่ พี่น้องเอ้ยพ้นจากจากอยู่เลยตอนนี้เอ้า จ้องกูกับบริถือบ้านนี่ชู อย่าแม่ ลูกเขามือนี่
ว่าสิมาปั่นข่าวก็คือพ้นสิตกบ่
ลูกอีนายอันนี้
โอ้ยข่าวล่มบ่เลยพี่น้อง
ต้องลงไม่ใช่ห่วงเขามันวะ
ข่าวล่มมันหนาวบ่เลยพี่น้อง
น้อง อยู่ใส่ห่วงเขามันน่ะบ่
ยักนี่แต่หยา
ตะกะแตน อืมพี่น้องเอ้ย จางไล่ไพ่ใหม่อันเลียโลอีอันนี้
สบายดีพี่น้อง
หนาพ้นนะพี่น้องให้บอกเห็นบอกเมียดพ้นลงมานะ
ตกกระยามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืมสร้างเหตุสุอยู่บดีกินบ่แสบเนาะ
อืม
บักอบนะกระเบิดถงเฮ้ย
อืม
เขามัดแล้วเราได้คนไปชิป จากผู้ใดมามัด เห็นแต่ในคลิปบ่าวบอยพากันลงตาเขา เฮาก็เฮาก็ออกมาพี่น้องเฒ่าแม่เมื่อสวยเติบประเสานี่เพิ่นมาหาน้องสาวเพิ่น
ยังซองให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้กู้
เพิ่นมานอนน้ำน้องสาวเพิ่นเมื่อคืนนี้พี่น้อง
อืม
เออจนสวยเพิ่นจังได้ย่างเมื่อเพิ่นย่างออกมา
อัน
อื
นี่ก็ยังตากคนอยู่ดอกซองให้หาเกี่ยวเกี่ยวเพิ่ม
เมื่อแล้วพอดีเขากัน ขึ้นอายทวนๆเพิ่นก็ลงจังหัน มึงกี่ข่าวกับยังเฮ้ย
มันตาก มันตากพ้นบ่หลายพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
ก็เลยได้
เจดำ เจดำเห็ดยังอันนี้เบิ่งน้ำกันพี่น้อง <laughs> ตีนใส่พี่น้องเอ้ยเอ้ยเนี่ยเนี่ยกูก็สินั่งหายตีลังกากล่องก้นซะก่อนเร็วฮู้
เอาตะกี้มันตอนนี้ลงเลย
โพดโพพี่น้องเอ้ยเบิ่งดีกว่า มึงน่ะเกี่ยวแต่เศร้าผู้นี่นะให้นี่นะ
โอ้ยก็บ่เช้า
มึงดูพี่น้องอีเผือกนะบ่ยอมลงตะกตาหลุดได้นั่งอยู่หัน น่ะพ้นก็แห้งมาแห้งมา
อัน ก็เจ้าประกาศเสียประกันภัยแล้วก็ไปเสียประกันภัย
เออบ้านเฮามีคนตายพี่น้องอยู่คุ้มห้องหมอสีสว่างแต่แต่กับคนบ้านนโมงเพราะเพิ่นเขาบ้านนโมงเนาะ
อืม ไปเสียประกัน
ผู้บ่าวน้อยดอก
ไปเสียประกันภัยมาแล้วก็ มานั่ง
บทประกาศคือนางจ้ะ
ห้วยห้องเพิ่นอย่าพอพาบ่ฮู้จัก เออบักบอยก็แสบทากูอีเจ้ผู้ใดก็นางใบนางใบ ห่วยใบบ่แม่นอีจอยกระเทยนะบ่บักใบวะ <laughs> อิหยังวะเพิ่นว่ากูเลยบอกกันว่าลูกยายหลาวะผู้บ่าวน้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นจักมันเป็นหยังโซ่ลายมือลายเดือนเลย
ว่ามันเป็นโรคหัวใจ
สิบสิบห้าสิบหกปีนี่แหละประมาณนี่แหละสิบสี่สิบห้าบ่ โรคหัวใจบ่เป็นโรคหัวใจ มันคือสิตายไวแท้ ก็มันมีพยาธิอื่นนำหั่นแหละกลัว
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย โฟกัสที่อัน ที่การจะเกี่ยวข้าวนะพี่น้องต้องตีต้องงะ ต้องตีต้องงะนะคะท่านผู้ชม
ต้องปืนหาพี่น้องปืนหา
ปืดกบพี่น้องเอ้ย
ปืนกบจังเอา
อืม เนี่ยนี่ผู้บ่าวมันก็บ่ลิ้นตายมาเด้อกูบ่มาฮีแม่มันเด้อมันก็ว่าเลยแหละ เฮ้ยบ่าวน้อยทั้งสิแลนลิ้นตายมาเนี่ยนี่มีแต่เขาสิแลนปบนั่นแหละผู้ มึงดูว่าพี่น้องโพดโพกโม่บักแตง
อย่าเอาเบิ่ง
บ้านเมืองเขาตากผ่อนเขามัดเขาสั้นหัวกระดูกกระดูกอยู่ตามตามถงมันเพราะว่ามาเกี่ยวเขา โอ้เหตุไปลูกอีนายอันนี้
ก็แค่ก็อยู่ซื่อๆเนาะพี่น้องเอ้ย
ผู้แห้งมากแห้งมากอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันแห้งแล้วก็ยา
ของฉันมันลงโทษลูกไผ่ ลงโทษลูกไผ่อัน
อันมันเศร้าแล้วเฮาก็ลงเกี่ยวพี่น้องเอ้ย
อีผู้ไถ่
เฮ้ยสิประหยัดมันยังโพนเนาะ
ช่วยกินข้าวยังเกาะปลา
อืม ส่วนเขา
เช้ากูก็ป่นปลา
ส่วนเขากินต้มไก่เลย
อืม ป่นปลาดุก
บ่ได้คือเช้านี่
กูเห็นบักเสียงเลยมา
มาต่อ
มันทันน้ำมันจังหายบ่
มาแรงต่อบ่พอ
ตอกเป็นพันน่ะนะ
โอ้ยมัดเห็นมัดน้อยๆคือไปตากไว้ตารางเฮือนนะวะ
เอาขึ้นได้จักโลดเลย
ยัง
มองแท่นก็เอาแยงกับผาตังเขาเมื่อพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นบ่มีแยง สบายดีอีกรอบพี่น้องสบายดีอีกรอบ วัดสุขุสุคน จะแม่นสะอาดหาเวียกให้ตัวเองค่ะมึงดูพี่น้องพ้นนะปล่อยๆลงมา ถ้ามันแข็งนี่เปียกนี่นะ แข็งไปหึงๆนะ
เอารถปั่นเขานี่ค่ะ มันบ่เปียกสิ สิปั่นเขาได้เดียวนี่
จะแล้วเขาสิกังจ้องใส่หมองกระสอบปั่นเขา
ปั่นเขาแล้วแล้วก็ลูก ใช่ก็ลูกไผ่ก็สิ
ยังทางบ้านก็เกี่ยวเขา
ก็จ้างตา
แล้วเลยลุง
สิบกว่าให้ยังสิบกว่าให้
เออจ้างเขาในรายจ้างตัดนะ
มันทรงแล้ว
มาละสองร้อย
อ๋อเป็นวันลงเป็นนั่นลงแปดโมงขึ้นเที่ยง
คุณสิบเอ็ดนี่แหละเวียดโมง
อ๋อ
เอ๊ะ
อ๋อ
ปั้นอยู่ฝนตกนี่
ปาน
อืม อืม
บอกเขาว่านั่นได้ใช่นะ
เออทิ้งวัดฝนตกมันก็สิปั่นที่ลงท้ายอยู่เอง
อืม
ปานปาน
มึงกับเมียมึงก็จับผ่าตั้งคนละส่วนแล้วก็กั้งแล้วก็ให้เขาปั่น
ไอ้ย่อกระสอบเข่าไป
อืมก็เขาอะแหละเฮ้ย
ว่าเขามีสี่คนหนึ่ง
เออสี่หรือห้ากับกู
เอา
ผู้หนึ่งกระถอกข้าง
จิเตะเขาเตะเขาโลด
ไปที่จับกระสอบไปเข่า
กูจิเตะเขาโก้โลด
อ่าเต้เขาโกเจดำว่าไม่ได้ซ่อนะ เขาปั่นแล้วหรือบ้า อืมรถซาโบไล ปั่นให้บ่บอยปีนี้เอาแพงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้จุกเป็นจุกอิหยังก็แพงอิหยังก็ขึ้นผัดข้าวผัดบ่เป็นราคาแถมบ่ได้ข้าวอีก แต่เก่านะเอาร้อยร้อยข้าวต่อสี่ถังบาดนี้เอาร้อยข้าวต่อหาถัง
หวยเขาเองผู้อันบ่หลายได้อเฮ้ย
ห้าทางหนึ่งบอกที่บ้านอ่ะ ร้อยแต่สี่ร้อยต่อห้าสอบเลย
อิหยังวะกูลืมเฮ้ย เนี่ยได้ก็ ร้อยต่อสี่ยังก็สี่สอบหรือสี่ถังก็สี่ถังเนาะ
ร้อยต่อหา
เออว่าแต่ละปีนะ
กูปีนั่นร้อยร้อยต่อสี่
ถังเลยเนาะ
อืม
เอออย่าไปเป็นสอบโพ
ชอบได้อยู่นะ
มันก็รวยตายแล้วนะเฮ้ย
เอาร้อยละห้าสอบร้อยละห้าสอบแต่ละปีอยู่
พุ่นน่ะ
สิไปย่านยังพี่น้องไอ้พ้นในแม่สามารถน่ะซองมือแล้วละจ้างนะ
อืม
แล้วเราเกี่ยวประดับ
นี่นะนี่หัวเขาเปียกแล้วได้พี่น้องนี่ลงมาเขาเดียวนี่
เราเกี่ยวประดับได้
พ่นนะแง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 ะ
อันนี้นะบ่าวดาวก็มาท่วงพี่น้องเอ้ย
อืม
ปัดทูว่าจะเกี่ยวข่าวตาพ้นเกี่ยวเป็นโพน
อืม เจดำเจดำพวนตับกับผลพี่น้อง เป็นจะไดว่าสันเบิ่งกูสิลงไปเฮ็ดมันเบิ่งว่าสันยามมันดำหน้าเสือกได้ดูดน้ำใส่
ครับมันพี่น้อง ตกกะเกี่ยวบ่ตก
คล้องพ้นก็บ่ตกจักเถื่อว่าสัน
ตกกะเกี่ยวบ่ตกกะเกี่ยวเลยละบัดนี้นะ
<coughs> อืม อืมกูบ่ไหวเด้อกูหยาก็พ่อหยา อืม วันอะมื้อนี้วันเสาร์บ่ มื้ออื่นวันอาทิตย์ เนี่ยให้บักคำมาซอย กูก็สวยๆพุ่นแหละกูยปืนฮักเกี่ยวบ่เป็นดอกพี่น้องแน่ๆเบิ่งดีกว่า
อาแท็กจนสิหายให้มือนะเกี่ยวอีไสเนี่ย เกี่ยวให้ลมอยู่ลง
ไป ถ้าเราบ่เอานิ้วเจ้าของ
เกี่ยวอยู่ เกี่ยวให้หินแห้งเด้
เฮาก็เกี่ยวบ่เป็นคือว่าแล้วแนวนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะพ่อเพิ่นพัดอันนั้นไปเฮือนดีพี่น้องไปถิ่มผีนั่นแหละเขาเอาลงมื้อนี้เนาะตายเมื่อคืน สิบเอ็ดโมงครึ่งกลางคืนเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลห้วยกูก็เสดอทางง่ายแล้วกูก็ได้
สิบโมง
แล้วจังหวะ นอนทั้งรับทั้งอันกำลังสิซื้ออาบน้ำเป็น
สิบโมง สิบโมงสิบโมงกว่าๆนี่แหละ
ผิดยากูน่ะกูนอนบ่หลับเมื่อคืนกำลังสิซื้ออาบสิบเอ็ดโมงครึ่งกลางคืน ผิดยาวัคซีนแหละนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยปวดกระต้นกระโต
กินกินยาดีประดงเฮ้ยกินยาดีประดงเลยนอน
ปวดแขน เฮ้ย
นอนหูเมื่อม้าเห่าบัดนี้
พอบ้านไปประเคาะปากเลอะปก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 ห้องปากเลอะปิ่นใส่เฮือนเฮาน่ะเนาะ บ่ปิ่นไปทางใดปิ่นมาใส่เฮือนเฮาน่ะ
บักต้น มึงพังดูต้น
อืม
อุ้ยบัดไปยืนพังพอบ่ได้ยินว่าซั่น
ห้องคนนอนเงียบไปเลยเนาะ หาทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง หาทุ่มครึ่งแม่แล้วเนาะสิบเอ็ดโมงครึ่งนี่เนาะ
อืม
อืม ปกปกปกว่าซั่น
บ่ บัดยืนพังพอบ่ได้ยินว่าซั่น
ฮัลโหลขอแสดงความเศร้าสลดใจโอ้ยผู้ใดน้อว่าคิดว่าคนในบ้านนะเพราะว่าคนในบ้านก็โซ่
อืม
บ่แล้วเพราะว่าอยู่ผู้นอกบ้านผู้
คนคนในบ้านน่ะก็ กำลังจากอันผู้นี้เสียแล้วก็เป่าน้ำเอาเท่าได้เถื่อค่ะวะ
เมื่อคืนนี่นะ
อืม
ไผว่าเนาะเฮ้ย
อีพอค่ำ
เออ อ้าวผู้ใดจะตายอีกเฮ้ยแก่ลงไปทางน้อยปังผู้ใดสาวนี่นะ
เอ้า
อือ
ตอนหาว่าบ่ได้เวขึ้นเทิง
บ่ได้เข้าบ้านผู้ลิบๆลงนางหาปังผู้
บ่แม่นบ่แม่นแต่นาวาบ่
จักแล้ว
นาวา
อืมเขาว่าเอาคนตายบ่
ลุงอันชินเมตานี่
โอ้ยยันแม่นซะ แม่นนั่นแล้ว อันจังหน่อยเขาก็เอาลงดอกพี่น้องเนาะบ่ายๆบ่าย บ่ายโมงกว่าๆเพราะว่ายันพ้นแห้ง
เนี่ยพอชั้นเพลแล้วเพิ่นก็เอาลงแล
อืม้แต่เก่านะสองสามโมงเนาะเฮ้ยเนาะ
ว อืมยามพระยามพล
อันนี้เขาบ่ไหวเฮิงแล้วบ่ายนี่แม่นลงได้โลด บ่พิธีพิถันดอก
เนี่ยพอชั้นเพลแล้ว
เพราะว่าเขาเจ้าก็คนบ่ได้รวยได้หยังนะเสียไว้หลายขึ้นก็อย่ามากุ้มไอ้น้อง
เนี่ยพอ
พอแท้ขึ้นมาว่าไปตากระบะเขาเจ้าว่าจะเฮ้ยนั่งไห้อยู่แถมคนก็บ่มี
อืม
ไอ้น้องปองปายก็บ่มีว่าซั่น
โอ้ยลงไปมื้อเช้านี่ก็ อัน เมียลูกแม่อัน อี ตุกว่ามาอามา มายิบอันนี้ซอยกันนี่โอ้ยหาอยากพระมือปั่นเขาพี่พ้นห้ามเขาเฮา
อืม
มีแต่เขาเจ้าและชองชำคนหาได้
กูดาน อีเมออกวิทย์แต่เฮือนของภาษาเกือบูดไปได้ดำ ทางโพดโพเพิ่นว่า เพิ่งเติบกูจะโทรถามแมวเทนแมวเทนอีเมฮอดสู้แล้วกูอยากรับพลาดอันก้นขี้ถังอยู่แถวนั้นอย่ารับบ่ทันฮอดสู้ฮอดแล้วว่าซั่น <laughs> ทางเบิ่งมื้อแลงเพิ่นสิมาหาน้องสาวเพิ่นอีกบ่หรือว่าใด
บักต้นว่าเราสิมาเราว่าสิมาชวนเจ้าแล้วอย่าเราย่านเจ้าหิวนอนเกี่ยวเขา
อืม คันพ้นแห้งจากๆมันก็ยังสิเกี่ยวติดำ
โอ้ยก็บ่เลยเฮ้ย
นี่น่ะห่วงนี่คือบ่เอาซะนี่นี่
คนแห้งกูก็อย่าแล้วว่ากูก็บ่
แล้วว่าเป็นบ้าเนาะ
กูก็บ่ได้เป็น
อันนี้กูก็ว่ามึงบ้าแล้วนี่นะพ้นแห้งมาแห้งมาแล้วนี่นะ
กูก็บ่ได้เป็น
โพด
กูก็บ่ได้เป็นบ้า
กูก็นึกว่าพี่น้องเอ้ยเฮาก็นึกว่าเพิ่นบ่ได้เกี่ยวได้หยังได้เฮาก็ เฮ็ดหยังแล้วเฮาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเนาะปั่นเครื่องให้ลูกชายลูกสาวเพราะว่ามันหยุด เหมือนวันอาทิตย์ยันเครื่องบ่แห้งมันอันนั้นพี่น้อง มันบ่มีแดดก็เลยปั่น ตากเสื้อผ้า เนี่ยเรียบร้อยแล้วออกมาส่องเบิ่งลูกชายยังมันเอางัวบ่กุ้ม มาไปเบิ่งคลิปข้าวหนึ่งหึ อีดามเกี่ยวเขาว่าซั่นอ้าวลูกอีนายอันนี้สร้างเห็ด พี่น้องเอ้ย มันเห็ดคัดเทวดาคักเนาะว่าซั่น
เอาหน้าทงเทิงน่ะบนต้นเขตเขาเกี่ยวชีวิตนี่
เมื่อวานนี่แห้งตกเบิดมือตกแห้งอีกด้วยเมื่อวานนี่
ว่าแห้งแห้งแล้วก็จะยังเกี่ยวกันมือ
โว้ย แห้งหะแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้นไปต้มไก่หุ่นสิกินซอยนี่ พี่น้องบอกว่าอีเจสะแดกมึงบอกมาเกี่ยวซอยมึงยังสั่งข้าวต้มอีกว่าเนี่ย บ่ซอยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้พี่บ้า
บ่พาต้มดอกพี่น้องจนนั้นรถปั่นเขาก็จะเสียบข้างล่าง
พ้นกับพ่อพ้นเพราะว่าปืดหยากับพ่อปืดหยาอุ้ย โพด กูเบิ่งอีผู้ไทยมันจะหายค่าให้นะกูเบิ่งคักแล้ว
มันบ่อันมันบ่หายดอกมันบ่แดด
อืม
ก็ มันเดนะมันไปเลย
ก็เจดำสิเกี่ยวในพี่น้องเขาเพิ่นน่ะล่มบ่แล้ว ทักสอดบ่แล้ว
มันลงหมดเลยพี่น้องเอ้ย
พังเบิ่งมาเอิญค่ะเพิ่นมาตกพี่น้องเฮาสิมาซอยเพิ่นอยู่เฮาเฮ็ดหยังแล้วพุ่นแหละ
บ่าวดาวว่าเจ้าอย่าหาแช่น้ำเด้อ
สิให้ลูกชายออกมาก่อน มื้อนี้น่ะบ่ไหวแล้วมื้อนี้น่ะ
แช่น้ำเจ้าสิได้ลกก้าใหม่
อืม พ้นนะค่ะมันบ่เศร้านะเขาเขาเศร้าหน้าน่ะสิออกงอก
เจ้าในใดแม่หนูน้อยว่าผู้วันที่เจ้าสี่เจ้าหาผู้
พุ่นน่ะมื้อนี้หาก็เท่าใดสิบห้า
สิบหก
หึ
สิบหก
เออสิบหก อืมพี่น้องเอ้ย
คนน่ะมันบ่เบิดง่ายได้พลังว่าซั่น
อืม
อืม
ว้ายกูลืมอีเผือกดำ พี่น้อง
เออมันบ่ลงแล้วมันย่านมากู
อ่ะกูเห็ดบาปลูกเขากูก็ไปอุ้มมันออกลงมานำ
มันย่านมันย่าน มันย่าน
จังหน่อยแม่พาคืนลูก
มันย่านมาซุมนี่
ผู้เจ้ามันบ่อยู่กูอุ้มมานำ
เจ้ามันถึงบ่น้อยแล้ว
บ่เห็นเห็นแต่อีบ่ำ <coughs> ลงมาจอบบังเจดำพี่น้อง
เขาสุคนเขาแล้ว
ทางบ่ได้ซอยเด้อมื้อนี้เด้อหุ้ย ฝนตกแสะๆสิมาพากูเกี่ยวข้าวกูกับบ่บ้านะมึงเด้อ อืมแต่เจดำบ้าผู้เดียวเลยพี่น้อง
อันนี้บ่ได้แม่นบ้าได้พี่น้อง พัดพ้นซื่อๆมันไปยามมันจังตกบ่จักเลิกจักยามแท้
ขัดผล อืมหาแนมไปแต่ละถงนะเขาจะเอาปีนเขาปีนหน้าหมัดเขาหัวสันสันล่อน
อืม
มามาถงมันเพราะว่ามาเกี่ยวเขาปืดหญ้าพี่น้องเอ้ย
ข้าวเฮาก็มีอยู่
อื ม จักให้สตาพ้นอยู่นะ
สอง
พุ่นนะเอาขึ้นข้างหน้าเบิดแหละ
ขึ้นแล้วบ่หลายดอก
ปีนะเฮากะจ้างเบิดถงเนาะหลายปีแล้วแหละ พ้นน่ะสิว่าอย่างนี้เนาะดำหน้าซ้ายเองนะ จนเขาสิออกงอก กะพากันมาอันปีนผ่อนข่าวนั้นซองมือจังแล้วหน้าเบิดถงเอาขึ้นคันเทนายายเมียน บ่ได้มันก็ยังแห้งเด้
ยายมันก็บ่แห้งดอกมันมาอยู่คุมื้อ
เออคันมันมาคุมือบ่แห้งคันแบบว่าเออมันมาจากมื้อนี้มื้ออื่นมาน่ะแดดเนาะเว้ย
เออ
อันนี้เพราะว่า สามมื้อนี่แล้ว
อันนี้มันมาอยู่คุมื้อมันจะยังมาแห้ง
ตกนะ ตกอลิอลอ ตกบ่เบิ่งมนุษย์มาหน้า เนาะจะแม่นสะอาด
ให้มันตกโลดพี่น้องเอ้ยสิเกี่ยวแขงมันโลด
นี่แน่พี่น้องเอ้ยเจดำถ่าฝนถ่าเทวดาไม่ได้ซ่อนะ นางเลิศเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้ซ่อค่ะ
โสกับเทวดา
เฮ้ยปลาลงอีกยุ เออมันเบิดเท่านั้นบ่เฮ้ย
ขึ้นขึ้นว่านนี่ว่านนี่บ่ได้เขาเอา
เอาผู้ใดพามาเอา
เขาซื้อเขาไม่ได้เอาไปซื้อ
ยักเอาแล้วก็ทิมเงินให้พันกี่
เห็นห้อยบ่เฮ้ย
เห็นหอยเด็กน้อย
ไผ่บ่ห้อยเด็กน้อย แสงไล่ไผ่ใหม่แถวบ้านในหลักหอดป่า โอ้ยถิ่มเงินว่าพันกีบพันกีบคือหาบาทเลยพี่น้อง แน่ดุมดักปลาผู้บ่าวน้อยเป็นใดเจิงบ่
เขาซื้อปลากินพี่น้องเอ้ยซื้อปลาผัดซื้อโพดซื้อโพ
อืม อืม
ปลาเฮาบางเวลาผัดไป
พันกีบ
ไปถิ่มเงินไว้เฮาพันกี่หัวเฮาก็
พันกีบก็หาบาทนั่นแหละ
เฮาก็มาป้อยน้ำลังแหละ
เออ
คือเลขไทยโดยมัน
เฮ้ยใช่ใช่ใช่เงินเงินนะลูกเลขมันน่ะ
ทำหยาบดิ
เลขมันเฮ้ยอีหยังเฮ้ยเบิ่งอะเฮ้ย
โอ้ยต้องเสียดายมัน
นี่เหน่ามึงเอ้ย ว้ายพี่น้องเอ้ย มึงซื้อเลยเด้อเฮ้ยเด้อ เออมึงซื้อแล้ว เอาหลักปลากระถิ่มเงินไว้พี่น้องเบิ่งเลขมันซื้อเลขก่อน วอนหานวอนแนวเสียเงินก่อนมาสั่น อืม <laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้องสมมาพักควรละเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องจ้าส่องเจสายแดกพี่น้อง วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนเมืองเจดำ
หลักปลาเฮาผัด หลักปลาเฮาผัดติดเงินเลยท่าน
ทิมบ่ได้ไลน์ก็บอกว่าหยังดอกนะเฮ้ย
อืม
อันนี้กีบ กลัวมันลงอยู่แล้วปลานะ
ซื้อปลาหาทางลุมเพราะว่า
อืม
ให้เฮาหาบาทหนึ่ง
มันลงอยู่แล้วปลานะ
ลงลุมจนเกลี้ยง
โผปลาหน่อยเป็นกระตาหูจักนะมึง เหงามึงเอ้ยสิได้เด้ บ่คือบ่ตื่นแต่เช้าซะบ่
โอ้ยลงตั้งแต่เช้า
สุกสัยก็เอากลางคืน
ก็ลงลงแต่เช้าจำกูมือ
อืมไปเลยเด้อพี่น้องสบายดี